คลิปนี้ก็เปิดมาด้วยการเปิดเหรียญ AFK นะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าผม AFK นานๆไม่ค่อยได้ นี่ก็เป็นการ AFK ที่ผมพยายามมามากๆเลย เพราะว่าคอมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ จอมันฟ้ายังไม่หายนะครับ ยังไม่หาย แต่ก็พยายามทำให้มัน อัดคลิปได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ประติดประต่อให้ได้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่ได้กดหยุดคลิปก่อน คลิปตรงนั้นที่เราอัดมาก็จะหายไปในตอนที่มันจอฟ้านะฮะ ก็ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป หลังจากที่เปิดเสร็จนะฮะ ก็เอาทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็เอามาคับเป็นของใหญ่นะ เพื่อที่เราจะได้เอามาใช้ในอนาคตหรือเอาไว้ขายนั่นเองนะฮะ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือการทำ quest เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเล่นร้านบ่อยมาก เล่นกับพี่ลมด้วย เล่นกับเพื่อนๆด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการเล่นร้านที่ใส่เกราะ เพื่อที่เราจะได้ชนะร้านให้ได้มากที่สุด ซึ่งก็ ยังไม่ได้ชนะบ่อยขนาดนั้นนะฮะ ก็เลยมาทำ quest ก่อน quest แรกที่ทำจะเป็น quest ตกปลาเนาะ ตกปลาเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด เพราะว่า ตรงไหนมีน้ำที่นั่นมีปลา เราก็จะตกที่นั่นเลยนะครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับเฮียทำอะไรครับ
รู้ได้ไงว่าเข้าเมืองอ่ะ เก่งจัง
อือหือผมบอกเฮียแล้วว่าผมรู้หมด
เอ้ยเอาเรื่อง อยู่ไหนอย่าไปหา
ไม่เฮียเพิ่งมาเหรอ
ใช่ ลงมาเลเวลล่างไง เอาของมาเก็บแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตลาดกลางก็ได้
เอาโอเคเฮียโอเค ครับเฮีย
โอเค คนดูอาจจะแปลกใจรู้สึกว่าเสียงไมค์ผมแปลกๆใช่ไหมล่ะฮะ ช่วงนี้มีคนบอกว่าผมไมค์ลั่นมาก เสียงลั่นมาก เสียงดังมากอะไรเงี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะขยับไมค์มาข้างหน้าอีกนิดนึงนะ ซึ่งจะกลายเป็นว่ามันอยู่ใกล้คีย์บอร์ด ก็จะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดมากกว่าปกติ เข้าไปอีก <laughs> ปกติก็ได้ยินอยู่แล้ว อันนี้ก็ได้ยินมากกว่าปกติหน่อยนึง ก็เลย ต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้อาจจะไม่แปลกหน่อย ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ
ไอ้เฮีย
ฮะ
ว่าไงเฮีย
อะไรนะ
โอ้น่าค่าน้ำมันก็ไม่หารโอ้
ไม่รถไม่ต้องเติมน้ำมันเหอะ ไปกัน
ไปไหนเฮีย
ไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหมอะซื้อเบนเดดก่อนอ่ะ
มันซื้อไม่ได้ผมไปหลายรอบละ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ เฮียไปซื้อมาฝากหน่อยดิขอ20 อัน
ไปด้วยกันดิ
ไม่ซื้อมาฝากหน่อยขี้เกียจไปอ่ะ
ไปด้วยกันที่เหงาเผื่อไปหาหมอ
ไปเลยไปไปไปไหนก็ไปไปไป
มาด้วยกัน
ไป
อ๋อเขาอยู่คนนี้อ๋อโอเคโอเค
สวัสดีครับ
นะฮะ
คนไหนเฮีย
คนนี้ไง
คนไหน
สาวไง
ไงคนนี้ผมไม่รู้จัก
ไปไปครับเฮียไปไปไป
ซองอยู่กับแฟนเหรอ
หืม
อยู่กับแฟนเหรอ
ไม่ใช่แฟนพี่
แฟนแหละ
แฟนเฉย
ใครอ่ะ
คนดูใจพี่
เฮ้ยแฟนแหละ
<laughs> ดูอะไรลอยอ่ะพี่
รถหมอนี่ไงอ้าวเฮ้อ
หมอมินโฮไอ้เฮียรู้จัก เหลือนจัด อืม
แหมไม่โดน <laughs>
<laughs> มีเล็งมี
ครับไม่ครับ
ผมซื้อเป็นเด็ดหน่อยได้ไหมอ่ะ
ชดเชยเรื่องวุ่นวายทั้งหมด
ไอดีเลยครับ
20 อัน ID 2653ไม่ขอ30เลย
ครับ
20 อันหรือ20ชุด20อันนะโร
30 เลย
20 ชุด20ชุด
เจอร์
30 ชุด
เฮ้ย 30ชุด
30อ้วนอ้วนขายหน่อย
อุ้ยเสียซื้อทีละ30 แพ็คอะ
ขอบคุณครับ
อ้าว
ไป วิ่ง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 ดิรออะไรวิ่งวิ่ง
หมอ หมอไม่ทวงเงิน
ฟัง
<laughs> เรียกอะไรฮะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
<laughs>
315,000
315,000ครับ
315,000
อุ้ย
อันนี้แล้วฮะ
ไอดี1764ครับ
โหลครับเฮียเทสลาใครอะครับเฮีย
เทสลาผมเทสลาผม
เรียบร้อยครับ
ขายไหมครับเฮีย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ขายครับ
ไปไปไป คือก่อนหน้านี้ประเทศเขาแจกบัตรตีมาให้นะฮะคือบัตรขายฝันนั่นแหละที่เขาเรียกกันในเมืองไงนะ ผมก็เลยเอาเลือกที่จะมาตี2อย่างนะครับอย่างแรกที่ผมจะตีคือของที่มีมูลค่ามากที่สุดก็คือปืนก็คือเป็น MK2 เนาะส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่ผมจะตีก็เป็นสนับนะฮะ มาดูกันว่าตีติดหรือเปล่า เออ สมแล้วที่เขาเรียกว่าบัตรขายฝันน่ะ
เอะ
โอ้ย อย่างที่คิดไว้เลยครับผมไม่คาดหวังไม่เท่ากับไม่ผิดหวังนะฮะ บัตรตีฟรีแม่งขายฝันจริงๆนะ
วันนี้ผมยังไม่ได้ทานอะไรเลย จริงนะ ป่วย
อันนี้ป่วยเหรอ
ใช่แต่ดีขึ้นละ
ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วกินยายัง
เฮียมาถามอะไรเดี๋ยวโอ้ ผมไม่ปล่อยให้ตัวเองอันนี้หรอก โอ้ อืมดูแลเหมือนลูกเลย โตแล้วเฮียดูแลตัวเองได้ปะ
ไม่ได้หรอกนะ การที่จะเป็นป้าที่ดีอ่ะต้องทำเงี้ย
เหรอ <laughs>
คือช่วงนี้ผมเล่นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฮะผมรู้สึกผมฟรีมากผมตีใครไม่ตายผมหัวอ่อนโดนคนอื่นเขาตีง่าย ภาพไม่ตรง prop ไม่ตรงอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมเจอปัญหานี้บ่อยผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้อง กลับมาฝึกจริงๆจังๆสักรอบแล้วอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าต้องพัฒนาฝีมือตัวเองเข้าไปอีกไม่งั้นเราจะเป็นตัวถ่วงเพื่อน ก็เลยต้อง นั่นแหละฮะอย่างที่บอกต้องพัฒนาตัวเอง
อะไรนะพี่
รถมาลบหรือยัง
ลบแล้วพี่ลบแล้ว
พี่อยู่ข้างในแล้ว
เราจะเล่นตรงไหนพี่
เดินข้างบน โดน หนวด เอ้ยอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่ง แสดงเอาผมแล้ว โดน ไม่โดนไม่โดนโห พี่เขาวิ่งวนวงกลมเลย ปิด ไม่ได้ สิ โดน โดนฮือ ตายอีกเอ้ยไอ้เหี้ยกูแทรกแล้วนะเนี่ย ยก ตาย ตายหนึ่งแล้ว โอ้โหมุมนี่ อ้าวกำแพงหลุด ได้ไหมเนี่ยลอง ตาย โอ้โหดึงมาชุบไปติด
รอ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 
โอ้ เอาอย่าทีบ <laughs> เหี้ย หลบ ฮะ ไม่ตาย โอ้ ไม่ได้ใส่เกราะ คือทางประเทศเขามีลูปใหม่เข้ามานะฮะ มันเป็นลูปรูป NPC ยกมือเนาะผมเรียกลูปยกมือนะฮะ ก็ทุกคนในตี้ปาร์ตี้ผมก็จะรู้กันว่าอันนี้คือลูปอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเป็นยังไง เข้ามาแล้วนะ
ถึงแล้วพี่
คนไม่ค่อยเยอะเลยนี่หว่า
แลนด์เขียวแล้วผม ถึงตึกละ
เออ สวยจะขับน้องสวย ผมยามไป เอ้าเหี้ยขับตาย ตายหนึ่งแหละที่รู้อ้าวโดนเทศ
เลดเป็กเลดเป็กเลดเป็ก
ยาลูกพี่ผมรู้จักพี่นะผมคุ้นพี่มากเลยครับ
รอสวัสดีครับ
พี่ FC ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กดติดตามยังอ่ะ
โอ้โหสองทีแล้วพี่
สองทีเลยเหรอทีเดียวพอ
รีโอ้โหรีทุกคลิปพี่รีทุกคลิป
เอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
report
เซฮายฉีดยาไหมเซฮายฉีดยาไหม
ไว้ก่อนพี่
พี่มีกี่คนเนี่ย
มาแค่สองเองอ่ะไม่รู้ไม่มั่นใจว่ามันจะมาเพิ่มหรือเปล่า
ผมอัดไปอีกสองแล้วเนี่ย
อะไรนะ
อัดไปอีกสองแล้วเนี่ย
อัดไปอีกสองคือหมายถึง
เปล่าพี่พูดเล่น
อ๋อโอเค
อะไรนี่พูดอะไรนี่
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับดูเวลาผิด
ขอแบบเกมเร็วเลยก็ได้นะเฮีย
เจอเสื้อขาว
เยอะหน่อย 2-3 นาทีเฮียขอ
เจอเสื้อขาวสองคนอ่ะ แล้วคนนึง โอ้สีแดง
ไม่ไหวอ่ะ
สีแดงเขาโหด <laughs> สีแดงเขาโหดจริงนะ
โหดจริงโหดจริงพี่
โหดจริงโหดจริง
ยอมรับเลยอ่ะยอมรับจริงๆเลย โทษครับโอ้โห หลังเสียงหัวเราะนี้มีหงุดหงิดนะฮะจริงๆผมหงุดหงิดมากเลยในช็อตเนี้ยคือศพเพื่อนอยู่ที่เท้าอ่ะแต่เรา อุ้มมาแล้วติดเขาตลอดมันทำให้ผมหงุดหงิดมากเลยนะช็อตนี้จริงๆแล้ว ด้วยความที่ผมหงุดหงิดนะฮะก็เล่นไม่ค่อยจะออกรีบกดรีบนี่นั่นก็เลยทำให้ผมตายเอานะฮะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาเลยตีสองมาแล้วเนาะผมก็เลยวิ่งไปรับ quest มานะฮะเพื่อจะมาทำ quest ใหม่เพื่อเราที่จะได้เอาเกาะดำเนี่ยไปเล่นในร้านหรือไปเล่นใน loop ต่างๆใหม่เรานะฮะก็เลยมาตกปลาแทน ถือว่าได้พักให้เราหายหงุดหงิดด้วยไปในตัวนะฮะ เสร็จแล้ว
เฮียเล่นอยู่แถวไหนอะ เอไฟอะ
คาสิโน ไม่ทันแล้วเสร็จแล้ว โอ้โหไม่ให้เตรียมตัวเลยอะ
เออเสื้อกีฬา
เสื้อฟ้า
น้ำเงินอ่ะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่ ดึงเพื่อนพี่ สไลด์ลงมาได้ไหมพี่ลม
ภาพแม่งตกลงไปแล้วแม่งอยู่ข้างบนใช่ ยาวข้างหลังเฮีย
ช่วงนี้ตี้ผมแปลกๆฮะตีใครไม่ค่อยตาย เล่นร้านไม่ค่อยชนะเลยช่วงเนี้ย แพ้บ่อยมาก
เฮีย
เข้าใจเข้าใจ
ใจ
เข้าใจใจสู้หรือเปล่า
หรือเปล่า
ใจแล้วสู้หรือเปล่าล่ะ
ไหว อืมอืมนอน
หลังจากที่เราตีสองมานะครับ quest มันก็จะรีนะผมก็พยายามหาเกราะมาเล่นเพราะว่าเราเล่นร้านเราจะได้มีเกราะเล่นให้มากขึ้นนะฮะ ก็เลยมาทำ quest เพื่อที่เราจะได้เกราะดำเอามาใช้ในไงการเล่น loop ต่างๆ ต่อไปนะฮะ กลางเมืองกลางเมืองกลางเมืองไอ้โบกมืออะโบกมือแดงอะ
ใกล้ๆสอนอเหรอพี่
เออนั่นแหละกลางเมืองมีอันเดียว
ก็เขาวาบยังวะ
เขาตายแล้วเขากดเกิดเลยว่ะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
แถวที่จกแคบอะ
มันอยู่ข้างบน
พี่ยาย อยู่ข้างบนเหรอพี่
บนไหน
ใช่ครับอยู่ข้างบน
โอ้โห
อยู่ข้างบนพี่โอ้ย ต้องวิ่งอ้อมโอ้โหพระเจ้า เฮ้ยอยากเก็บอ่ะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน หมายถึงรอบหน้าเฮียค่อยเก็บ
ไม่อยากรู้ไงว่าได้อะไรบ้าง
เฮียเก็บไหมเดี๋ยวผมแคนให้
อุ้ยเองก็รักเฮียเกินได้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 
มีคนมา
มีคนมามีคนมา
เฮ้ย เขาวิ่งตามมาเมื่อกี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วชุบพี่ลมออกไปเลยไปข้างล่างเลย อ๋อมันได้เหรียญไอ้ซันไฟเนี่ย ซันไบเนี่ย
มันทำอะไรได้อะพี่
เหรียญซันไบไม่ก็ไปสุ่มไว้ที่พี่ลมสุ่มไง
สุ่มอะไรอ่ะ
มันเอาไปอย่างนี้แลกของได้ไม่รู้อ่ะมันต้องไปลองไปแลกดูบางคนไม่เหมือนกัน
อ๋อโอเคพี่
เหมือนพี่อะพี่สุ่มพี่อาจจะได้แฟนคนนึงอะไรเงี้ยเองสุ่มเองอาจจะได้เมียใหม่ก็ได้
ไอนี้
<laughs>
มีอยู่แล้วตีหนึ่งนะ
ไปถึงแล้วพี่
ไอ้หนูโดนหน่อยเป็นไงไอ้เหี้ยโดนสิงโอ้โห เฮ้ย ตายง่ายเกินวันเนี้ย เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ อาชึบ ตาย เมื่อกี้ฟาร์มเหล็กไม่เสร็จนะฮะ ก็เลยเรียกที่จะมาฟาร์มเหล็กต่อให้เสร็จนะฮะ
ใครยิงกูวะเนี่ย พี่
ว่าไง
ใครไม่รู้อ่ะยิงผมอ่ะ ไอ้เหี้ยใครวะแป๊บนึงพี่
ขับรถอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสีขาวแป๊บเดียวผมตาม
เขารู้จักเองหรือเปล่า
อืม ผมไม่เคยรู้จักคนสันดานหมาอย่างนี้พี่
โอ้โหมันด่ากู โดนมันด่าสองรอบแล้วนะแต่คลิปที่แล้วแล้ว
หายไปเยอะ
ไงเล็บตีที่ผมจะเข้าวันนี้ใครจะต้องไม่ทัน
เข้าทันปะพี่
ทันอะ โอ้น่าเบื่อว่ะนอนดีกว่า
ไม่ทันเหรอพี่
อันเนี้ยทันหน้าซอยละ
นี่ผมอยู่ที่หน้าโต๊ะยังไม่ซ่อมยังไม่มีใครมาซ่อมเฝ้าซ่อมไม่อยู่
หน้าซอยอะ
ฮะ โอ้ไอเกมภาพไม่ตรงไอเกมหมา ตีอะไรก็ตายเว้ย จะแก้ยังไงอะฝึกมาให้ตายไงก็โดนเนี่ยทิกแบบนี้ไอ้เหี้ย คนละขึ้น พี่ลงก็อยู่นี่สวยตัวเอง จริงมาได้ทันเวลาโอ้โหส้นตีตามมา จะได้เกิดไหมนะ แก้ ถ้าตีตายสักตัวน่าจะมีสิทธิ์ได้ชุบอยู่ได้ชุบได้อยู่ โอ้โห3ตัว โอ้สนับ เรียบร้อย ไปเล่นไอ้หลูบยกมือป่ะล่ะในเมืองอ่ะ
ได้พี่จุดไหนบอกเลย
ไป ไหนพี่ ยังไม่ถึงไหนเลยวะ นี่ก็เป็นอีกหลูปหนึ่งที่ไม่ต้องต่อยไม่ต้องตีก็ได้มานะฮะ
นะ
อยู่คาสิโน
วิ่งตามใหญ่เลยอีกจะโดนเดี่ยวกับพี่เหรอแข็งติดส่วนนี่ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
อยู่ไหนอะ
ยกใส่แม่งคลาสสิกมาปล่อยไหลเอาเพื่อนเฮียมาแล้วไอ้หนูเพื่อนเฮียมาแล้วตายสิเฮ้ยไปตาย ยกแม่ง โอ้ยเฮียจะตัวอีโมตาย โอ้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 โหโดนอะไรแต่อะไรไม่รู้ ไม่มีใครมาแล้วกดเกิดเลยละกันโอ้โหกลับโรงพยาบาล อุ้ยเปลืองตังค์
เออแซมเงินอ่ะ
ซามารับหน่อยดิซา
มา
อะฮะ
นะพี่
จบยังอ่ะร้านอ่ะมารับหน่อยดิ
สี่คน
ยังเลย
ยัง
ต้องโดนสี่คน
พี่
โดน หลบ
ใครว่างปะ
หลบก่อนอู้มันต่อยอะไรอะ โดนอ้าวเหี้ยตีเพื่อน ขอโทษที โดน โดน ยกแม่งอุ้ยเหี้ยมาไงวะเนี่ย หมุนเฮ้ยเชี่ยหมุนไม่โดน เชี่ยไม่โดนสักที เอาไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยอุ้ยตายสอง โอ้โหเพื่อนตาย ฝากชุบหน่อยน้อง สวย
ติดติด
ตัวเดียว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  โดน
ติดเหรอ
โดน วัดเดียววะหนึ่งหนึ่งปะล่ะ
ใช่ใช่ติด
หนึ่งหนึ่งปะล่ะโอ้ยเหี้ยหมุนมาไม่ตายเว้ย วุดเนอะ ยกมาเหรอคลาสสิกไม่ตาย
ฝ่ายชุบต่อหน่อย
ดีมาดิ ที่ถือมีดได้น้อง โอ้โหไม่ต้องเล่นเองเลยช็อตนี้ เอาดิชิกใหม่อ๋อเฮียชิกใหม่ไม่ติด ชิกใหม่โอ้ตัวอ้าวเฮียไม่อีโม อ้าวตายสองไปเลย โดน งัดหลังไม่งัด โอ้ยให้เพื่อนเล่นเถอะ โอเคโอเค
เร็ว เร็ว
อีเหี้ย โดนนี่ทิกใหม่เฮ้ยมีโม
ต้องมาได้ละ ไม่มีประโยชน์เลย
โอเคอย่างงัดเลยอย่าพี่ไป เอาไอ้
ชนะเหรอเย่
ชนะพี่
เย่ ไม่มีประโยชน์เลยโอ้ไม่ได้ไปด้วย
กันหน่อยกันหน่อยเมื่อกี้
เอา
เฮียขยันปีนบ้านเนาะ ขนาดเหรอ
พอดีชอบปีนนิดนึงเนี่ย
เฮียผมขอโทษนะ
ฮะโอเคเอาพี่ลมตีเหรอผมไม่เห็นภาพพี่ตี
ใช่ผมตีเองอะ
เอง เจคอบขอโทษ
เคเลยพี่
ผิดเหมือนทุกคนเลยวะ
อ๋อนี่ที่เราตายเราตายกันเองเหรอ
ใช่พี่
ใช่เฮีย ตายเองตีกันตายเองอะ
ตายกันเองพี่
อ๋อโอเคเข้าใจละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ผมค่อนข้างจัดสรรปันส่วนและก็คอมมีปัญหาน้อยที่สุดผมอัดเทคเดียวผ่าน อัดยาวๆผมอัดภายใน1วันน่ะได้คลิปนี้มา ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคสำหรับผมมากๆนะเพราะว่ามันทีเดียวจบ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมได้คอนเทนต์ด้วยอะไรด้วยก็พยายามใส่เข้ามาให้ได้มากที่สุดนะครับที่ผมจะทำได้เนาะมีบางคอนเทนต์ที่ทะลึ่งตึงตังจนเกินไปก็ไม่สามารถ on air ได้จริงๆไม่งั้นผมบินแน่ๆเลย <coughs> แล้วก็คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกทุกคนนะว่าผมเปิดสร้างรายได้ได้แล้วแต่บังเอิญ คือช่วง time high ของผมคือหมายถึง YouTube ผมที่มีคนดูเยอะๆในช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ผมไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ตอนนี้มันสามารถสร้างรายได้ได้แล้วแต่ว่าคนดูดูไม่ถึงพันแล้วอ่ะ ผมลงไป2คลิปก็ไม่ถึงพันทั้ง2คลิปเลยเนาะ คนคอมเมนต์ก็น้อยลง มันผิดที่ตัวผมเองด้วยแหละที่ผมลงคลิปช้าอะไรเงี้ยผมตัดคลิปช้าผมเรียนรู้ในการตัดคลิปช้ามากผมตัดคลิปเองด้วยอะไรด้วย ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ถ้าเป็นไม่ได้ช่วยกันกดแชร์ลงกลุ่มไหนก็ได้ฮะแต่ไม่ใช่กลุ่มคนตาบอดนะ กลุ่มอะไรก็ได้ครับที่เป็นเกี่ยวกับ FiveM ให้คนอื่นได้เห็นในตัวตนของผมอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนช่วยกัน support นะฮะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ปัญหาของคอมพิวเตอร์ตอนนี้ก็คือผมแก้มาได้นิดนึง และไม่มีการจอฟ้าเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ไม่มีเลยนะฮะแต่ก็ยังมีเรื่องปัญหาของไดดีหายอยู่นะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่เข้ามาดูกันนะแล้วก็จะมีช่วงท้ายคลิปนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะยังมีอีกนิดนึงผมถือว่าผมได้โชว์แล้วกัน เดี๋ยวพี่เล่นเองพี่ขอดิไม่ไหววะวันนี้
ได้ เอาดี
ที่วันนี้เศร้าอย่าตีใครไม่ตายเลยน่าหงุดหงิดใช่ไหมเลย พี่เองน้องใจเย็น
ปะ
เพื่อนใครสองคน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยฮะอยากจะมาโม้เฉยเลยว่าผมเก็บหมดเลยนะฮะคนเดียวในกองนั่นน่ะ กลุ่มที่มาเล่นร้านเมื่อสักครู่คือโดนผมหมดเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆฮะอยากจะบอกทุกคนจริงๆนะครับว่าตัวผมเองตอนนี้ได้ อยากให้ทุกคน support เหมือนเดิมนะกลับมาเถอะนะผมทำอะไรผิดบอกผมได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า stream หน้านะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับส่วนคนเก่าก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับเข้มงวดกวดขันกันเหมือนเดิมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย